สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ห่างหายกันไป 2-3 วัน วันนี้กลับมาอยู่ทีมงานปาเด่นเราเหมือนเดิม วิ่งงานล่องครับ อยู่กับเจ้าโคมัสุปีศาจครับ นี่ เช็คระบบ เรียบร้อยนะ นี่แรงจัดที่นี่แรงจัด ขับโดยปาเด่นเหมือนเดิมครับ นิ่มเลยทีนี้ วิ่งงานล่องกันนะ อะไร ไหน ฮะ จัดการดินเพียบเลย จัดการดินติดครึ่งกระบาลง
ใช่เหรอ
อ้าวครึ่งกระบาลเลยเนาะ เต็มหน้าเลยไปดู <laughs> ตาแดงๆอยู่ว่ารถดินติดกระบาลเลย งานว่าแล้ว ไหน ปลาทิ้งปลาทิ้ง เสียพงครับ หมุนวนกันมาเรื่อยๆ ระบบดีแล้วนะ เริ่มแน่นแล้วครับ เหลือทำแอร์ ป๋าจัดแอร์อยู่ นี่ โอ้ดินสวย ฝนตกครับเมื่อคืน แต่ตกไม่แรงนะ กำลังพอดีครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ดินแบบนี้ขุดสบายครับ มา เจ้าอินทรีแดง เดี๋ยวไปถ่ายหน้างานเทให้ดู วันนั้นไปถ่ายให้ดูแล้วนะ ทางเข้าชลประทานครับ ถนนเส้นเข้าเมืองนะ โอ้ มีโหลดเหมือนกันนะ บรรยากาศหน้างานขุดลอกนานั้นลอกลึกครับ ตรงนี้ลอกลึกเลย ดินยังสวยอ่ะ ก็ไม่ได้ลงคลิปให้ดูหลายวันครับเนื่องจากว่าไม่สบายนะ เป็นไข้ครับ เลยไม่ได้ถ่ายทำให้ดู หน้างานเราก็ทำตลอดครับ ไป ไม่ดินทรายไม่นานนะแน่นลงแล้วดินทราย อ้าวป๋าครับป๋า เอ้า เด้าทรายแล้วสิ <laughs> F18 F18 ยางเก้ายางเก้าคุณปู่ นี่ พวกกีทรงดีเหมือนกันนะเจ้าโคมัสุครับ จ้วงเอาจ้วงเอา คันนี้เปลี่ยนเป็นปั๊ม K3V นะ นี่ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ ไม่เร็วไม่ช้านะกำลังพอดีครับ เร็วเกินก็ เครื่องสู้ไม่ไหวนะ ขณะนี้กำลังพอดีครับ เร็วเกินไม่ดีนะ นี่ โอ้กระบะใหญ่นะของป๋า คันใหญ่ครับ นี่ เรียบร้อย เอา ลูกคุณปู่ สับเกียร์กระจายเอา ป๋าทิ้งสับระเบิด อ้าวพี่ร็อกครับ เป็น รถของน้องกัปตันนะ ได้ข่าวว่าซื้อต่อป๋าโตแล้วเรียบร้อยครับ นี่ พี่ร็อกพี่ร็อก วับ น้องฟอร์ดกำลังมาครับ สายโหดสายโหด ถอนเหมือนกันนะปั๊มนะ ใส่เจ็ดตักแปดตักนะ นี่เอาเดี๋ยวชมช็อตก่อน น้องฟอร์ดเถ้าแก่น้อย เสียเป้ย ขุดสบายเลยครับเป็นดินทราย เมื่อคืนฝนตก กำลังเหมาะเลย เรียบร้อยครับมาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ